สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะที่ทดลองไมค์อันใหม่ ถ้าเกิดว่าดีไม่ดียังไงก็สามารถบอกได้ ถ้าเกิดว่ามันดีก็บอกว่ามันดี แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีให้พูดว่าก็ได้อยู่ <laughs> ก็ตามที่สัญญาไว้จากครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเดินดูรอบๆห้องเนาะ ห้องในโตเกียวที่ราคา แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ เยนต่อเดือนเนี่ย จะมีมีความ luxury ประมาณไหน <laughs> ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่แบบว่าห้องที่ไม่ได้ทำความสะอาด ดังนั้นมันจะมีความเรียวสุดๆ ความรกก็รกแบบสุดๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราถ่าย apartment tour เสร็จไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ด้วยความที่แบบกลับมาดู footage ใหม่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยชอบภาพ ไม่ค่อยชอบเสียงอะไรมากเท่าไหร่ ก็เลยทำใหม่ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็จะมีวันเสาร์บ้างแบบนี้เป็นบางครั้งนะคะ โอเคค่ะ ในการเริ่ม apartment tour เนี่ยก็เริ่มจากประตูทางเข้าเลยเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกโซนตรงนี้ค่ะว่าเกนคังก็คือเอ่อทางเข้าอ่ะ entrance อืมซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูอพาร์ตเมนต์ที่มันมีความ luxury กว่าความ luxury ของเราในตอนนี้เนี่ย มันก็จะเป็นที่เขาสามารถเอาสมาร์ทโฟนอะปลดล็อกได้ หรือว่าเป็นแบบ touch screen อะไรเงี้ย ซึ่งในความ luxury ของเราก็จะแบบ manual อย่างเงี้ยเอ่อด้วยความที่ประตูมันเป็นเหล็ก เราก็สามารถเอาแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยมาแปะไว้ที่ประตูได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีบิลใบเสร็จหรือว่ามีอะไรที่มันสำคัญสำคัญ เราก็เอาโน้ตมาแปะไว้ตรงนี้ เวลาก่อนออกจากบ้านเงี้ย เราก็จะสามารถแบบเออเห็นได้อ่านได้หยิบไปด้วยได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตกันหรือเปล่านะ ก็คือไอ้ช่องมองอันเนี้ยค่ะ สังเกตว่าแบบความสูงของเราเราไม่ใช่คนสูงนะ เราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอง แล้วก็อันเนี้ยมันอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเรามากๆอะทั้งๆที่ถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวประเทศอื่นๆ ไปเที่ยวที่อื่นๆเนี้ย ในโรงแรมหรือว่าที่พักของเขาอะไอช่องส่องอันเนี้ยมันก็จะแบบสูงกว่าระดับสายตาเรา ซึ่งแบบพอมาอยู่ในญี่ปุ่นอะทุกอย่างมันก็จะดูแบบลดสเกลลงมานิดนึง ซึ่งมันก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบเราตัวใหญ่ขึ้นในบ้านหลังนี้ <laughs> ซึ่งการเข้าบ้านญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาทุกครั้งก็จะต้องถอดรองเท้าค่ะ ซึ่งรองเท้าเนี่ยปกติเขาก็จะวางเรียงไว้อย่างนี้ ปกติในชีวิตประจำวันอะเราก็ไม่ได้เรียงแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นอะต้องจัดเรียงรองเท้าในบ้านคนอื่นอะแบบนี้ แล้วก็ด้านนี้ที่เราจะเห็นมันก็คือกระจกนั่นเองค่ะ ซึ่งกระจกนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเราสามารถเช็คตัวเองได้ก่อนออกจากบ้านใช่ไหมว่าเอ้ยเรียบร้อยหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบ้านเก่าเราไม่มีนะอันเนี้ยอืมแพงก็แพงกระจกก็ไม่มีให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักขยะ ก็คือกล่องอันนี้คือเราก็จะต้องเอ่อทำกล่องให้มันเป็นแบนๆใช่ไหมเพื่อที่จะเอาลงไปทิ้งข้างล่าง แต่ว่าเขาก็จะมีตารางเวลาของเขาอะค่ะ เราก็รอตารางเวลา แต่ว่าอพาร์ตเมนต์ของเราอะค่ะ จริงๆแล้วมันมีห้องพักขยะ ห้องทิ้งขยะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องตามตารางเป๊ะๆก็ได้ แต่ว่าเราเอาวางไว้ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตประจำวันของเราจริงๆมันเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นถัดมาจากกระจกตรงนี้ก็จะเป็นไฟค่ะ ไฟหน้าบ้าน เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเปิดค้างไว้แบบนี้ตลอดหรือเปล่า หรือว่าถ้าขยับมาตรงกลางมันก็จะเป็น automatic คือถ้ามีเราอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังเปิด แต่ถ้าเราเดินออกไปมันก็จะปิดใช่ไหม แล้วก็เลือกปิดไปเลย มันก็จะมืดแบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็เปิดไว้ก่อน โอเคค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามของกระจกเนี่ยก็คือตู้เก็บรองเท้า ซึ่งตู้นี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีพื้นที่เยอะนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่ารองเท้าของเราหรอก <laughs> นี่ก็คือเก็บรองเท้าทั้งหมด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เอาไว้ของพวกเอ่อแขวนร่มแขวนอะไร แล้วก็มีเสื้อกันฝนอะไรพวกเนี้ยค่ะ อืม ถัดจากทางเข้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีประตูอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้เนี่ยก็คือห้องอาบน้ำ แล้วก็มันก็จะมีโซนสำหรับซักผ้าด้วย มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เปิดเข้ามาอย่างแรกที่จะเห็นเลยก็คือซิงค์ค่ะ อันนี้ซิงค์เราเราไม่ค่อยชอบไอ้ชั้นวางอันนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเก็บของค่อนข้างยาก แล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบผู้หญิงอะเนาะ มันก็จะมีอุปกรณ์แบบเอ่อครีมมีเป่าผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ชั้นวางมันเล็กอะ <laughs> เราก็ต้องซื้อชั้นวางแยกออกมาอยู่ข้างๆ ต่อมาข้างล่างซิงค์เนี่ยมันก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะ ซึ่งเราก็เอาไว้เก็บพวกของที่ทำความสะอาดห้องน้ำอะไรต่างๆ ส่วนชั้นวางอันนี้ก็คือที่บอกว่ามันคือชั้นวางที่เราต้องซื้อแยกมาต่างหาก เพราะว่าของเราค่อนข้างเยอะเนาะ อย่างที่เห็นอันนี้ก็จะเป็นแบบกองทัพครีมกันแดดต่างๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่ตรงข้ามกับซิงค์เนี่ยมันก็จะเป็นที่ไว้เครื่องซักผ้าค่ะ ซึ่งเครื่องซักผ้าของญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่ค่อยมีแบบที่เป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็อบผ้าในตัวเดียวกัน คือถ้ามีมันก็จะราคาแพงแบบแพงมาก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 แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็จะไม่นิยมซื้อเครื่องซักผ้าประเภทนั้นกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เงินเยอะเงินเหลืออะไรขนาดนั้นจริงๆนะคะ เขาก็จะซักผ้าแล้วก็เอาไปตากไว้ที่ระเบียง ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันเป็นอากาศหนาวมากๆผ้าแห้งยากๆ หรือว่าถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกมากๆฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีโดยการเอาเข้าไปตากในห้องอาบน้ำ ซึ่งอันนี้ก็คือห้องอาบน้ำที่เราพูดถึงนั่นเองค่ะ มันจะมีแผงควบคุมต่างๆอยู่ข้างหน้าห้องอาบน้ำเนาะ โดยที่อันนี้ก็เป็นไฟเปิดปิด ส่วนแผงควบคุมต่างๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเปิดโหมดนี้อยู่เพื่อที่ให้มันแบบระบายอากาศในห้องน้ำเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตากผ้าข้างในใช่ไหม เราก็สามารถเปิดอันนี้ได้ค่ะ อันนี้คือแบบสำหรับเวลาตากผ้า เราก็ตั้งเวลาได้ว่าเอากี่ชั่วโมง แล้วมันก็จะมีลมร้อนๆออกมานิดหน่อยเพื่อที่จะให้แบบผ้าแห้ง มันก็จะคล้ายๆกับการอบผ้านั่นแหละ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือเจ้าปุ่มนี้ค่ะ ก็คือใช้ได้ดีมากๆในช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามันคือปุ่ม ฮีเตอร์เหมือนอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตมากเลยอะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอะมันก็แตกต่างจากบ้านเราอยู่มากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครอยู่ภาคเหนือภาคอีสานอะไรเงี้ยค่ะที่มีหน้าหนาวที่อากาศมันค่อนข้างจะหนาวอะในฤดูหนาวอย่างตอนเราเด็กๆภาคเหนือมันก็จะลดลงมาแบบเหลือเลขตัวเดียวเลยนะทุกๆเช้าก็ต้องตื่นมาอาบน้ำหรือว่าทุกๆเย็นก็ต้องอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนกลางคืนก็ต้องนอนแบบนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทรมานอะเพราะว่าคนที่เนี่ยอากาศสักประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเปิดฮีเตอร์กันแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันคือหน้าหนาวอ่ะพออากาศหนาวมากๆอ่ะเราก็สามารถเปิดฮีเตอร์เพื่อที่จะ warm ทุกอย่างในห้องได้ส่วนข้างในนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำเนาะซึ่งเป็นห้องน้ำสไตล์แบบญี่ปุ่นคลาสสิกคลาสสิกนั่นแหละก็คือฝักบัวมันก็จะมีให้แขวนไว้สองระดับคือระดับที่สามารถนั่งอาบน้ำได้กับระดับที่แบบอยากยืนอาบน้ำสระผมก็ได้ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบชั้นวางสบู่แชมพูอะไรต่างๆเนาะแล้วก็อ่างอาบน้ำค่ะซึ่งเป็น standard เนาะต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วในประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมเขาเนาะที่เขาจะต้องแบบแช่น้ำร้อนแบบโอฟุโระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เราบอกว่าตากผ้าในห้องอาบน้ำเป็นยังไงก็คือมันจะมีราวแบบนี้ให้ค่ะเราสามารถแขวนผ้าได้ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องซักผ้าเนี่ยก็จบไปแล้วต่อมาเป็นส่วนของห้องนี้ค่ะคือห้องส้วมนั่นเองที่เราบอกว่าบ้านญี่ปุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะแยกกันเนาะห้องอาบน้ำกับห้องส้วมอืมก็เข้ามาก็ไม่มีอะไรมากค่ะมันก็จะเป็นส้วมแบบนี้อยู่อย่างเดียวเลยส้วมสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ข้างบนเนี้ยก็จะเป็นพวกที่เก็บของต่างๆทิชชู่แล้วก็เราก็จะเก็บผู้หญิงก็จะมีของเก็บเยอะหน่อยเนาะแบบพวกผ้าอนามัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บไว้ในนี้สไตล์ส้วมญี่ปุ่นก็เป็น standard มันก็จะมีปุ่มกดต่างๆแต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะไม่มีปุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเพลงอะเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะเปิดเพลงให้ใครฟัง กลับมาดูตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส้วมสไตล์ประหยัดน้ำเนาะคือถ้าเกิดว่าเรากด flush ส้วมอย่างเงี้ยมันก็จะมีน้ำออกมาตรงนี้ค่ะซึ่งเป็นน้ำสะอาดแล้วเราก็สามารถล้างมือตรงนี้ได้ก่อนแล้วก็มันก็จะไหลลงไปเพื่อ flush ที่เหลือข้างล่างต่อแล้วทีนี้เรามาดูในโซนของเอ่อ kitchen หรือว่าโซนของห้องครัวกันบ้างเพราะว่าห้องของเรามันเป็นทรง วัน เค เนาะหลังจากทางเข้าอะค่ะมันก็จะมีทางต่างระดับแบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่อยู่เล็กน้อยแล้วเราก็จะเอาไว้สำหรับวางที่เป็น stool ที่เป็นเก้าอี้เล็กๆอะค่ะวันไหนใส่บูทหรือใส่รองเท้าส้นสูงอะไรเงี้ยก็คือสามารถนั่งใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยออกบ้านแต่ว่าข้อดีของการมีเก้าอี้แบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเก็บของข้างใต้ได้ด้วยซึ่งเราเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์แบบปฐมพยาบาลหรือว่าอุปกรณ์ emergency ต่างๆที่เวลาที่มีเหตุการณ์แบบอุทกภัยแผ่นดินไหวไฟไหม้อะไรต่างๆแล้วเขาต้องการให้เราแบบ evacuate อย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบหยิบของจากตรงนี้แล้วก็ออกบ้านไปได้เลย ต่อมาค่ะก็เป็นส่วนของห้องครัวก็คือเป็นส่วนไฮไลท์แล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลเลยนะที่ทำให้เราแบบเช่าอพาร์ตเมนต์นี้เลือกอพาร์ตเมนต์นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้มันก็จะเป็นชั้นวางของที่เราเอาไว้ เราจะเรียกเขาว่าเป็นเหมือนแบบเป็น breakfast corner อะเป็นทุกอย่างที่เรากินในตอนเช้า ยกเว้นสบู่ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว แต่จุดประสงค์ของเรามันไม่ได้มีแค่เอาไว้อาหารเช้าอย่างเดียว คือสามารถเอาไว้พวกของที่เป็นกุญแจบ้าน เป็นอะไรอย่างเงี้ย เศษเหรียญอะไรก็ได้ แล้วก็ที่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจริงๆในบ้านญี่ปุ่นก็คืออันนี้ค่ะ เป็นถังขยะ ซึ่งสำหรับทั้งสองอันนี้ค่ะ เราจะไม่ใช่ขยะเปียกหรือขยะที่ส่งกลิ่นเหม็น เราจะใช้แยกสำหรับขยะที่มันเป็นขวดแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบพวกที่เอ่อเป็น non burnable ต่างๆ หรือว่าขยะที่ไม่สามารถเผาได้ต่างๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์เนาะ ก็คือเป็นเอ่อซิงค์ล้างจาน ซึ่งแบบ เพิ่งทอดไข่ไป <laughs> ยังไม่ได้ล้าง แต่ว่าเราต้องการจะบอกว่าซิงค์เนี้ยมันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เพราะว่าบางอพาร์ตเมนต์ในญี่ปุ่นนะคะเขาจะใช้ซิงค์แบบแคบๆอะแล้วบางทีแบบวางไปแค่อย่างสองอย่างก็เต็มแล้ว ก็ต้องแบบขยันล้างหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆในห้องครัวของเราก็คือช่วงของเคาน์เตอร์จากซิงค์มาจนถึงเตาอะค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยบางอพาร์ตเมนต์อะมันก็ไม่มีเลย บางอพาร์ตเมนต์ก็จะมีแต่ว่าแคบมากๆ แต่ว่าของเราอะมันมีที่ค่อนข้างกว้างเนาะ คือสามารถแบบวางเอ่อชั้นตากจานได้ แล้วก็มีพื้นที่ไว้เล็กน้อยสำหรับการเตรียมอาหารก็ได้ ต่อมาก็มาดูทางเตาแก๊สกันบ้างดีกว่าค่ะ มันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเพิ่งทำอาหารเสร็จ แต่ว่า ตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้วางพวกอุปกรณ์พวกซอสต่างๆที่เอาไว้ทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชั้นวาง ซึ่งชั้นวางเนี้ยเราซื้อมาใหม่ เปลี่ยนกับอันเก่าที่เพิ่งทิ้งไป เพราะว่าด้วยความที่ว่าอันเก่าอ่ะโดนน้ำมันโดนเศษอาหารอะไรเงี้ยกระเด็นใส่แล้วมันก็ยากที่จะทำความสะอาดก็เลยแบบทิ้งๆไปดีกว่า อันใหม่เนี้ยซื้อมาก็ยังไม่ได้หาอะไรมาป้องกันเขานะ คือจริงๆที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านยาหรือที่ไดโซะหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ ป้องกันในครัวไม่ให้พวกคราบต่างๆมันกระเด็นติดกำแพงหรือติดสิ่งของพวกนี้คือเอ่อเราสั่งมาอยู่มันยังมาไม่ถึง ก็เลยใช้แบบภูมิปัญญาของตัวเองไปก่อน คือเอาทิชชู่มาบังๆไว้ คืออย่างน้อยตรงนี้มันก็ไม่เปื้อนอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นเรื่องของเตาแก๊สค่ะ ซึ่งเตาแก๊สในอพาร์ตเมนต์เราจะเป็นแบบสองหัวเนาะ ซึ่งในบางอพาร์ตเมนต์น่ะมันก็จะเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น วัน อาร์ หรือ วัน เค ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเตาแบบอันเดียว คือสามารถวางได้กระทะเดียว แต่อีกหนึ่งเหตุผลที่เราเลือกห้องนี้อ่ะ เพราะว่ามันสามารถวางได้สองกระทะ อืมข้างล่างลงมาตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ย่างปลาค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่าย่างปลาได้อย่างเดียวนะ คือมันสามารถแบบอบนู่นอบนี่ก็ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีถาดมีจานที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดตรงนี้ก็เป็น storage เป็นที่เก็บของหมดเลย ตู้เก็บของเนี่ยก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือด้านบนค่ะ ซึ่งด้านบนนี้เราจะเอาไว้พวกแก้วพวกจานต่างๆเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวบ่อยมากๆ อีกทิปหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือเลือกบ้านที่เขาใช้ตู้แบบเนี้ยค่ะ ที่มันจะแบบเวลาแผ่นดินไหวแล้วมันสั่นๆใช่ไหม พวกจานพวกอะไรมันจะไม่ตกลงมาแตกข้างล่าง เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกแบบนี้ไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็เอ่อพยายามเก็บจานของที่มันแตกง่ายๆอะค่ะไว้ข้างล่างจะดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบลัทธิบูชากระเทียม <laughs> ยอมๆ น้ำปลาพริก คือก็ต้องอาศัยแบบว่าสั่งอาหารไทยมากินแล้วถ้าเขาแถมมาก็เก็บไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ปกติอยู่บ้านก็ไม่ค่อยเก็บหรอก แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็แบบเก็บน้ำปลาพริก <laughs> มุมต่อไปค่ะ ตรงข้ามกับเตาแก๊สเนี่ย มันก็จะเป็นมุมที่เราเอาวางตู้เย็น วางข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ก็มีแบบข้าวโอ๊ต มีข้าวสาร แล้วก็จริงๆมีข้าวเหนียวด้วย แต่ว่าข้าวเหนียวจะเป็นอะไรที่หมดตลอด <laughs> หมดก่อน หมดเร็วที่สุด <laughs> ส่วนตู้เย็นก็จะเป็นตู้เย็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ สไตล์บ้านญี่ปุ่นเล็กๆเนาะ มันก็จะไซส์มินิตามบ้านนะคะ ซึ่งเราแบบต้องนั่งเลย <laughs> ข้างบนตู้เย็นก็จะเป็นไมโครเวฟ แล้วก็ข้างบนไมโครเวฟก็จะเป็นหม้อหุงข้าวกับกาน้ำ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง standard นะคะสำหรับบ้านอพาร์ตเมนต์ในญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านขายอุปกรณ์อะไรต่างๆ เขาก็จะตั้งตู้เย็นตั้งไมโครเวฟโชว์ในแบบแนวแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดสุดท้ายในห้องครัวก็คือพวกแผงทำน้ำร้อนอันเนี้ยค่ะ ซึ่งเราสามารถเปิดปิดได้แล้วก็เลือกอุณหภูมิได้ คือมันจะเป็นอุณหภูมิของน้ำจากทุกๆก๊อกในห้องค่ะ ซึ่งเวลาเปิดแล้วอ่ะก็ควรจะปิดทุกครั้ง เพราะว่าถ้าเปิดค้างไว้นานๆอ่ะค่าไฟจะแบบ อื้อหือมหาศาลมาก แล้วสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับห้องครัวนี้มากที่สุดก็คือเรื่องของเอ่อ space ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอะ space มันจะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นห้อง วัน เค นะ ห้องเก่าของเราอะไซส์มันจะอยู่แค่ประมาณแบบเท่าประตูเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบลากยาวมา แล้วก็มีแบบที่หลบเคาน์เตอร์นิดหน่อยแค่นั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้พื้นที่ตรงนี้ในการปูพรมโยคะออกกำลังกายก็ได้ ถามว่าทำไมต้องออกกำลังในห้องครัว เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องแล้วจะรู้เองค่ะว่าทำไม ต่อมาถัดจากห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้ห้องที่ทุกคนเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้ว เพราะว่าก็มีอยู่ห้องเดียว <laughs> แล้วมันก็เป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นในตัวเดียวกัน <laughs> ซึ่งนี่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าห้องนี้มันมีโจทย์ว่าเราจะต้องเอาเตียงไว้ทางฝั่งนี้เท่านั้น คือเราไม่สามารถเอาเตียงไว้ฝั่งนี้ได้ เพราะว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งนี้เป็นคนที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเขาชอบอาละวาดตอนกลางคืนแล้วเสียงมันดังมากๆ ถ้าเราแชร์แบบกำแพงเดียวกันแล้วเตียงเราติดกำแพงฝั่งนี้คือนอนไม่หลับเลย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายทุกอย่าง เคลียร์ห้องใหม่ทุกอย่าง แล้วก็เอาเตียงมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง เอาเฟอร์นิเจอร์อีกฝั่งหนึ่งมาไว้ฝั่งนี้ให้หมด ดังนั้นห้องมันก็จะไม่ใช่ห้องที่แบบจัดสวยๆแบบตอนแรกที่เราย้ายเข้ามา คือก็จะเป็นห้องที่จัดเพื่อแบบเพื่ออยู่จริงๆ <laughs> ทีนี้สิ่งแรกในบ้านญี่ปุ่นรุ่นใหม่จะมีเนี่ยก็คือแผงนี้ค่ะ เปิดปิดประตูข้างล่างเอาไว้ตอบรับคนที่มาส่งของหรือว่าเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ย ก็คือเรียกเราได้แล้วเราก็จะเปิดประตูให้ ติดกับประตูอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทำงานเลยค่ะ ซึ่งเอ่อมันก็จะเป็นพื้นที่แบบแคบๆแบบนี้เนาะ บนโต๊ะทำงานก็จะมีอุปกรณ์ที่สำหรับใช้สอนทุกอย่าง ไม่บอกก็รู้เนาะว่าเป็นครูเขามีกระดาน <laughs> แล้วก็เป็นหนังสือ แล้วก็เป็นเอ่อ iPad อันนี้คือเป็นอะไรที่ใช้คุยกับนักเรียนทุกวัน ส่วนอันนี้ลิปสติกที่หลายๆคนถามมาว่าใช้ลิปอะไรก็คือใช้ลิปอันนี้ค่ะ เป็นโฟกัสซี่สีนี้ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจกับไอ้ชั้นนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถทำให้โต๊ะทำงานอ่ะมันมี space มากขึ้น ก็คือมีที่เก็บ แล็ปท็อปหรือว่า iPad แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไว้เป็นชั้นวาง เพราะฉะนั้นด้านใต้เนี่ยเราก็จะสามารถยัดพวกหนังสือพวกอะไรเข้าไปด้านใต้ได้ค่ะ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์แบบนี้ก็มีชั้นอันนี้ได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ ฝั่งนั้นก็เป็นที่เก็บของไป ส่วนถัดจากโต๊ะทำงานมาก็จะเป็น living room เลย <laughs> คือก็จะมีโซฟา แล้วก็จะเป็นทีวีค่ะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน living room ต่างๆ แต่ว่าด้านใต้พวกนี้เราก็จะซื้อพยายามซื้ออะไรที่มันเป็นตู้ เพราะว่าจะได้เก็บของเยอะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่ของเยอะมากๆ ก็จะต้องเอ่อมีพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างเยอะ ข้างๆของทีวีเนี่ยก็เช่นกัน ก็คือจะเป็นพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไว้เก็บหนังสือค่ะ ซึ่งเป็นแบบพวกอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ แล้วก็หนังสือที่เราใช้อ่านนอกเวลา ซึ่งด้านบนเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่เก็บสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยใช้จริงๆแค่สองอันนี้ <laughs> แล้วก็นี้รูปแมวเราเองจัสมิน ซึ่งในบ้านญี่ปุ่นนะคะทุกคนมันก็จะมีรางแขวนแบบนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถเอาแขวนอะไรก็ได้เลย เราจะไปซื้ออุปกรณ์เสริมมาทำที่แขวนให้มันใหญ่อลังการกว่านี้ก็ได้ ก็มาถึงโซนสุดท้ายของห้องแบบ luxury ของเราแล้วนะคะ ก็คือ ห้องนอนนั่นเอง คืออย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาเตียงไว้ฝั่งนี้ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบ แต่ด้วยความที่ว่าเรานอนไม่ได้เลยมาแบบ เกือบจะสามเดือนติดต่อกัน โทรแจ้งตำรวจแล้วเขาก็ไม่ยอมเงียบ บอกให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาแปะป้ายเตือนไว้แล้วเขาก็ไม่ยอมเงียบ มันไม่มีทางไหนอะที่จะหยุดเขาได้อะเราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องย้ายไปปูพรมโยคะที่ห้องครัว ซึ่งติดกับเตียงเลยข้างนอกเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นระเบียงเนาะแล้วก็เป็นแบบพื้นที่ในการตากผ้าค่ะ แผงกั้นด้านหลังนี้จะเป็นแผงกั้นระหว่างห้องเรากับห้องเพื่อนบ้านค่ะ ซึ่ง บันไดหนีไฟต่างๆจะอยู่ฝั่งเขา ซึ่งพอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องเปิดอันนี้ออกแล้วก็ไปใช้บันไดหนีไฟร่วมกันกับเขาค่ะ recap อีกทีนะคะ คือห้องนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ เยนค่ะ จากบ้านของเราอะค่ะ สามารถนั่งรถไฟไปหนึ่งสายตรงๆเลยไปถึงโตเกียว station หรือว่าสถานีโอเตมาจิที่เป็นออฟฟิศของเราเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ไกลจากที่ทำงานเลย ตัวอพาร์ตเมนต์ค่ะจะอยู่ห่างจากสถานีประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งใกล้มากๆ แล้วก็รอบๆก็จะมีร้านสะดวกซื้อต่างๆ ร้านอาหาร แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ค่อนข้างเยอะ ราคาก็ไม่แพงเท่าอพาร์ตเมนต์อันก่อน แถมห้องเนี่ยก็ยังกว้างกว่าด้วย ห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหก กว่าๆ เกือบจะ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะกว้างนะ ถ้านับว่าเป็นห้องแบบ หนึ่ง เค อะค่ะ ทุกคนคิดไงกันบ้างคะกับห้องแบบนี้ มาอยู่ญี่ปุ่นก็จะได้ห้องประมาณนี้ ถ้าเก่ากว่านี้หน่อยมันก็ไม่ได้แตกต่างมาก ไม่ได้ไกลมากไปจากที่เราให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่าวิธีการเลือกอพาร์ตเมนต์ของเราอันนี้ค่ะ เราเลือกจากการที่เอาที่ทำงานของเราเป็นที่ตั้ง แล้วเราก็ตีวงแบบรัศมีออกไปว่าจากที่ทำงานเนี่ยเราต้องการเดินทางแค่กี่นาที มีอะไรอีก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เงินเดือนเยอะเงินเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยจะเช่าห้องที่ใหญ่กว่านี้ก็แบบโอ้ยินดีด้วย ถ้าใครที่ชอบคลิปการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆเนี่ยจะลงทุกวันพุธค่ะ แล้วก็จะมีวันเสาร์บ้างเป็นบางครั้งแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย